กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับมาว่าด้วยเรื่องของการเพิ่มความเก่งของตัวละครนะครับจะรวมมาให้ทุกอย่างเลยว่ามันมีแนวทางหรือว่ามีเทคนิคอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยต้องฝึกใช้ตัวละครให้เก่งครับ อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะครับเพราะว่าเกมแนวนี้เนี่ยมันเป็นแนวแอคชั่นถูกไหมครับก็สามารถที่จะหลบหลีกการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้นะครับมันไม่ได้แบบเอาตัวไปแลกบางเกมนี่คือเราแค่ตัวละครเก่งเราก็รอดใช่ไหมครับแต่เกมนี้ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมจะต้องหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้ด้วยเพราะว่ามันมี pattern การโจมตีที่ค่อนข้างหลากหลายมีทำให้เราติดสถานะผิดปกติด้วยเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยคือท่านผู้ชมจะต้องทำการฝึกฝนครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นศึกษาพฤติกรรมของศัตรู แล้วท่านผู้ชมก็จะสู้กับศัตรูได้ทุกตัวครับ นอกจากการฝึกฝนแล้วนะครับท่านผู้ชมจะต้องรู้ด้วยครับว่าศัตรูเนี่ยจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหนยิงปกติมันอาจจะไม่ค่อยเข้าอะไรเงี้ยต้องยิงหัวมันหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องลองแบบศึกษากันต่อไปนะครับแล้วก็เรื่องของการทำ combo ธาตุครับซึ่งการทำ combo ธาตุเนี่ยจะทำให้การโจมตีเนี่ยแรงขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ช่วยทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในการต่อสู้ด้วยนะครับอย่างเช่นธาตุน้ำนะครับเจอกับธาตุน้ำแข็งก็ทำให้ศัตรูมันแข็งและเราก็จะได้ยิงจุดอ่อนมันง่ายขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นเข้าใจไหมครับ เอาธาตุน้ำไปโจมตีใส่ธาตุไฟก็จะทำให้เกิดการระเหยมันก็จะยิงแรงขึ้นอีกหรือแม้กระทั่งเอาน้ำแข็งโจมตีไปก่อนแล้วก็ตามด้วยไฟก็ทำให้เกิดการละลายก็จะแรงขึ้นไปอีกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าเราจะต้องศึกษาด้วยว่าธาตุอะไรมันเสริมอะไรให้กันได้ซึ่งผมเคยสอนไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตามไปดูคลิปอย่างละเอียดได้เลย อันดับต่อมาคือเรื่องของการอัปเกรดตัวละครครับซึ่งการอัปเกรดตัวละครเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีนะครับมันจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้มากนะครับดูตรงนี้ก็ได้ครับพลังสูงสุด770โจมตี44นะผมไปเพิ่มเวลเลย เพิ่มมา เวล19นะครับเห็นไหมมันเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกนะครับถ้าเกิดเรามีไอเทมเหล่านี้นะครับมากเพียงพอเนี่ยก็เอาไปอัปเกรดตัวละครได้เลยนะครับซึ่งไอเทมพวกนี้นะครับมันได้จาก quest ได้จากกล่องได้จากแทบจะทุกกิจกรรมอยู่แล้วล่ะขยันเล่นนะมันได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปไกลๆอ่ะมันเริ่มปั้นหลายตัวละครไงอย่างผมอ่ะปั้น4ตัวละครตอนเนี้ยสมุดที่สะสมมาทั้งชีวิตเนี่ยก็จะหมดแล้วเราสามารถไปลงเจ้ากิจกรรมประจำวันได้นะครับก็คือมาที่ป่าปามนะครับก็อันนี้ครับเป็นเลไลเอาครอปนะครับสีฟ้านะถ้าสีทองมันเป็นหาเงินใช่ไหมก็คือต้องเป็นสีฟ้านะครับเราจะได้สมุดในตัวนี้มาเพิ่ม EXP ให้กับตัวละครด้วยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเผื่อบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับ เมื่อท่านผู้ชมอัปเกรดเลเวลของตัวละครจนตันแล้วนะครับตันในที่นี้หมายความว่าน้องเขาเนี่ยจะมีระดับขั้นอยู่นะครับขั้นแรกก็คือจะ20เรียกว่าขั้น0จะดีกว่านะ20เห็นไหมครับ status ที่เลเวล20ก็ประมาณนี้เราจะต้องไปหาของปลดล็อกมานะครับจะทำให้น้องเขาเนี่ยเก่งขึ้นกว่าเดิมมากเห็นไหมครับเมื่อกี้อะไรนะพลังโจมตี70เองใช่ไหมที่เลเวล1อันนี้ล่อไป165แล้วแน่นอนเราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มดาวไปเรื่อยๆเท่าที่จะเพิ่มได้อัปเกรดเลเวลให้ตันเท่าที่จะเพิ่มได้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคความเก่งนะครับและดูของที่ต้องใช้หาจากไหนซึ่งจริงๆใต้คลิปของผมครับจะมีลิงก์ทิ้งไว้ให้อยู่แล้วหาไอเทมได้ทั่วทุกสารทิศเลย หรือจริงๆเราคลิกเข้าไปที่ไอเทมชิ้นนั้นก็ได้นะครับเขาก็จะมีบอกว่ามัน drop จากที่ไหนเห็นไหมครับคำแนะนำหาได้ที่ Wolf Wedom อันนี้ก็คือเปิดแผนที่ขึ้นมาดูได้เลยครับว่า Wolf Wedom อยู่ไหนนะครับและนี่เขาบอกว่าหาได้ในป่าตอนกลางคืนก็ถ้าเกิดไม่ใช่กลางคืนก็อาจจะปรับนาฬิกาให้เป็นกลางคืนก่อนแล้วค่อยเดินไปหาอะไรอย่างงี้เป็นต้นหรือว่าบางอันมัน drop จากบอสจาก dungeon อ่ะมันก็จะบอกตรงๆเลยนะโดยเฉพาะอันไหนที่มาจาก dungeon อ่ะมันจะมีลิงก์ให้แบบกดตรงนี้ได้เลยเพื่อที่จะเปิด dungeon ขึ้นมาว่ามันอยู่ตรงไหนครับ อันดับต่อมานะครับเป็นเรื่องของอาวุธแน่นอนครับอาวุธของเกมนี้มันก็จะมีเซตที่หลากหลายนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเวลาจะติดอาวุธให้กับตัวละครน่ะนึกก่อนดูก่อนว่าตัวละครท่านผู้ชมเนี่ยเอาออกมาเพื่อทำอะไรอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นน้องฟิชเนี่ยถ้าออกมาเนี่ยจะเน้นเรียกพวกอีกานะครับหรือว่าการโจมตีปกติเป็นหลักไม่ค่อยได้ชาร์จยิงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาอาวุธที่มันเพิ่มพลังพวกความเสียหายปกติแบบนี้เป็นต้น หรือถ้าเกิดท่านผู้ชมบอกว่าท่านผู้ชมชาร์จยิงบ่อยๆยิงเข้าหัวบ่อยๆเนี่ยก็ต้องมาเปลี่ยนธนูเป็นแบบนี้เห็นไหมครับเพิ่มความเสียหายที่สร้างต่อจุดอ่อน 48% อย่างที่บอกว่าทุกตัวมันสามารถเก่งได้หมดแหละแต่เราอะต้องดูตัวเองก่อนว่าเราจะเอาเหล่าสาวๆเนี่ยไปเล่นยังไงตำแหน่งอะไรแล้วก็เลือกอาวุธให้เหมาะกับตำแหน่งที่เขาเล่นนะครับ เมื่อเราเลือกอาวุธได้แล้วนะครับก็ไปทำการอัปเกรดซะนะครับการอัปเกรดก็คือเราจะต้องเลือกวัตถุดิบใช่ไหมโดยจะมีวัตถุดิบ2แบบด้วยกันก็คืออาวุธชนิดอื่นอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นพวกแร่พวกนี้ก็ได้จากการทำ quest ต่างๆมากมายนะครับรวมไปถึงการขุดแร่เจอแร่อะไรหวดให้หมดนะครับแล้วก็เก็บมันไว้เยอะๆครับหลังๆเนี่ยใช้เยอะแน่นอนครับซึ่งการอัปเกรดแน่นอนนะมันจะทำให้ความสามารถเยอะขึ้นเพราะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับอยากเก่งขึ้นไวๆเนี่ยก็ต้องทำการอัปเกรดใช่ไหมครับอันนี้คือเลเวล1กับ20นะต่างกันขนาดนี้เลยนะครับ พอเลเวลอุปกรณ์ตันแล้วนะครับก็ต้องเอามาเลื่อนขั้นถูกไหมครับมันก็จะหลักการเดียวกับตัวละครนั่นแหละครับเวลาเลื่อนขั้นคือต้องใช้ไอเทมซึ่งไอเทมพวกนี้ส่วนใหญ่ drop จากตาม dungeon ครับคลิกเข้าไปดูก็ได้เนี่ยอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่คลิกไปเสร็จแล้วมันจะเปิดแผนที่ขึ้นมาให้เราดูเลยว่ามัน drop ที่ไหนนะครับก็สะสมให้ได้เยอะๆเนาะ นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของการขัดเกลาอุปกรณ์ด้วยนะครับซึ่งการขัดเกลาเนี่ยมันจะไปเพิ่ม option ความสามารถให้กับอุปกรณ์นั่นเองนะครับอย่างเช่นอันนี้กันละกันนะครับคือเมื่อโจมตีและเล็งโจมตีเนี่ยลูกธนูโดนศัตรูภายใน 0.3 วิ จะสร้างโบนัสความเสียหาย 36% อันนี้คือยังไม่มีการขัดเกลาเลยนะครับไปดูอีกอันนึงอันนี้ขัดเกลาเลเวล4เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 36% ใช่ไหมครับกลายเป็น 54% แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมครับเกือบ2 เท่าซึ่งมันสามารถขัดเกลาได้สูงสุด5ระดับนะครับส่วนวิธีการขัดเกลาก็คือเราเอาอาวุธชนิดเดียวกันเนี่ยแหละครับมาผสมกันในระบบขัดเกลา
運命のささやきが聞こえる。私の名を呼んでいるわ。
นี่ไงครับกลายเป็น 60% แล้วนะครับจาก 36% กลายเป็น 60% นะครับเรียกได้ว่าแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากครับ อันดับต่อมาครับเรื่องของ Artifact ครับแน่นอนครับมีคนถามเยอะมากเลยควรใส่ Artifact หรือติดตั้งอย่างไรครับสรุปให้ฟังรวมๆตรงนี้เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมต้องตัดสินใจก่อนว่าจะเอาน้องเขาไปทำอะไร เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะให้น้องเขาเนี่ยเน้นยิงธรรมดาใช่ไหมครับการยิงธรรมดาเนี่ยก็จะมี2เซตก็คือ นี่เซต Resolution of Sojourner อันนี้คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็ Martial Art อันนี้ก็คือเพิ่มพลังโจมตีเหมือนกันอันเนี้ย2เซตเนี้ยสำหรับพลังโจมตีที่หาได้ในช่วงแรกนะเดี๋ยวเล่นไปไกลๆมันจะมี Brave Heart มีอย่างอื่นด้วยช่างมันก็แล้วกันเอาแบบหาง่ายๆก่อนซึ่งการเลือกเซตนะครับท่านผู้ชมมี2วิธีก็คือจะใส่ไปเลย4อันในเซตเดียวกันหรือว่าจะคละๆกันก็ได้นะครับอย่างเช่นบอกว่าอยากยิงแรงด้วยอยากคลิด้วยก็อาจจะเป็นใส่ Berserker สัก2อันแล้วก็ Resolution of Sojourner สัก2อันอะไรเงี้ยเป็นต้นแล้วมันจะเหลืออันว่างๆ1อันท่านผู้ชมก็เลือกอันที่มันดีที่สุดได้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะลองจัดตัวอย่างที่เป็นสายโจมตีกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวขอเลือก Artifact ก่อนนะครับ ส่วนแรกครับจะเป็นดอกไม้ใช่ไหมครับดอกไม้นะครับส่วนใหญ่แล้ว option ด้านบนจะบวกพลังชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะบวกโจมตีก็ให้ดูตัวล่างครับว่าจะเป็นอะไรนะครับถ้าเป็นบวกโจมตีก็จะดีมากซึ่งจะมีคำถามพ่วงมาด้วยเลยก็คือโจมตีที่มันบวกแบบนี้กับที่บวกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันต่างกันยังไงง่ายๆเลยครับบวกแบบนี้ก็คือตรงๆเลยไม่มีการคำนวณแต่ถ้าเกิดว่าบวกเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะมันก็จะมีการคำนวณจากพลังโจมตีปกติของเราแล้วอันไหนแรงกว่าอันนี้ตอบยากอีกครับเพราะว่ามันอยู่ที่พลังโจมตีพื้นฐานของท่านผู้ชมไงอย่างเช่นท่านผู้ชมโจมตี100บวก9เนี่ยมันก็คือได้109ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีอีกอันนึงที่บวก 9% มันก็ยังคงเป็น109เหมือนเดิมอันนี้คือที่พลังโจมตี100ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นพลังโจมตี 1,000 เมื่อไหร่ โจมตีบวก9ก็คือกลายเป็น 1,009 ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันเป็น 9% ก็คือเท่าไหร่ครับ 1,090 เห็นความต่างหรือยังครับมันอยู่ที่ว่าพลังโจมตีพื้นฐานเราเนี่ยแค่ไหนถ้าเกิดเยอะมากเนี่ยก็ใส่เป็นบวกเปอร์เซ็นต์จะเห็นผลชัดกว่ามากเลยนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจกดเครื่องคิดเลขได้เลยครับเครื่องคิดเลขคำนวณได้เลยอันไหนมันแรงกว่ากันจบแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนของดอกไม้หาอะไรที่มันเป็นโจมตีกันละกันสำหรับสายนี้นะก็สวมใส่ไปเลยกันละกันนะครับส่วนต่อไปจะเป็นขนนกนะครับขนนกอันนี้จะบวกโจมตีนะครับดู option รองเลยว่าจะเอาอะไรอยากจะตีแรงก็เอาแรงไปเลยแต่พอดีผมไม่มีตัวเลือกที่ดีที่สุดของผมในตอนนี้คืออัตราคลิถูกไหมก็ใส่ไป เสร็จแล้วผมก็จะเปลี่ยนเซตไปที่ Martial Art นะครับเพราะว่าผมได้โบนัสครบแล้วไง2ชิ้นนะครับตีแรงขึ้น 18% นะครับ Martial Art ก็จะทำให้ตีแรงขึ้นอีก 15% ส่วนที่ผมขาดนะครับก็คือจะเป็นพวกนาฬิกาทรายใช่ไหมเนี่ยโจมตี 23.1% อันนี้น่าจะเป็นของตัวละครอื่นๆนะผมก็ใส่ไปเลยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีถ้วยนะครับ ถ้วยเนี่ยมันจะมี option หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นพลังป้องกันพลังโจมตีหรือว่าความชำนาญธาตุอะไรเงี้ยมันจะมีหลากหลายเพราะนั้นก็ต้องหาโจมตีเป็นหลักนะครับนี่ผมเจอแล้วเป็นพลังโจมตีครับแล้วก็อันนี้พลังโจมตีแล้วก็มีอัตราคลิก็สวมใส่ไปนะครับเรียบร้อยใส่ได้4อันได้2เซตแล้วนะครับก็คือ Resolution of Sojourner นะครับ เพิ่มพลังโจมตี 18%แล้วก็ Martial Art นะครับ เพิ่มพลังโจมตีอีก 15%ของการโจมตีปกติและชาร์จยิง ทีนี้เหลือมงกุฎแล้วแต่เราครับว่าเราจะใส่อะไรนะครับ หาได้เลยครับผม แต่อย่างที่บอกนะ เราจะเล่นสายโจมตีก็พยายามหาโจมตีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าความสามารถเราเพิ่มขึ้นมาจาก Artifact เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โจมตีบวก 128 เลย ถ้าอยากดูรายละเอียดมากกว่านี้ก็คือกดรายละเอียด Artifact ได้ครับ เขาก็จะมีบอกละเอียดยิบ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 เลยเห็นไหมครับ และถ้าเกิดเราอยากรู้status ของเราล่ะ ณ ปัจจุบันเท่าไหร่รวม Artifact แล้วให้กลับไปที่ค่าสถานะครับ อันนี้คือจะรวม Artifact เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากจะดูภาพรวมนะ ก็กดตรงนี้แทนครับ อันดับต่อมาคือการเสริมพลังให้ Artifact นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรพิสดารครับ ท่านผู้ชมก็เลือกไอเทมที่ไม่ได้ใช้แล้วมาเป็นวัตถุดิบเท่านั้นเอง มันก็จะบวก status ให้กับเราไป ซึ่งมันบวกเยอะนะท่านผู้ชมลองดู นี่คือบวก0กับบวก3นะ พลังโจมตีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยเห็นไหมครับ ก็อัปเกรดได้เลยนะ ส่วนเรื่องของการอัปเกรดเนี่ยแนะนำให้อัปเกรดไปที่หาร 4 ลงตัวครับ เพราะว่ามันจะได้โบนัสเพิ่มเติมเดี๋ยวลองดูก็ได้ เห็นไหมครับ ผมตีขึ้นบวก10ปุ๊บมันจะสุ่มสถานะโบนัสใหม่ และถ้าเกิดว่าได้บวกโจมตีเข้าไปอีกเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับ แล้วแต่ละ artifact เนี่ยมันบวกไปได้ถึงเท่าไหร่ ถ้าเป็นสีฟ้าจะบวกตันที่ 12 นะครับ ถ้าเป็นสีม่วงก็คือ 16 ถ้าเป็นสีทองก็คือ 20 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอ artifact ที่เราต้องการแล้วเนี่ยอัปเกรดให้ได้เยอะๆที่สุดจะดีมากนะครับ ส่วนคำถามต่อมาคือแล้ว artifact ที่มันระดับ rare เนี่ย อย่างเช่นสีม่วงเนี่ยกับสีน้ำเงินเนี่ยมันต่างกันไหมคำตอบคือต่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบบเดียวกันให้ดู อย่างเช่นอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นเซต Berserker นะ พลังโจมตีปกติดูตัวบนนะครับ 42 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นระดับสีฟ้า 28 เห็นไหมครับว่ามันต่างกันเยอะมาก เดี๋ยวเทียบ damage ให้ดูเลยแล้วกันว่าอัปเกรดกับไม่อัปเกรดต่างกันยังไง ดูไม่อัปเกรดก่อน เท่าไหร่100กว่าเห็นไหม100กว่านะครับ199 160 60 121เห็นไหมครับ ส่วนอันนี้ตีบวกแล้วครับ ก็จะเห็นว่า damage มันก็ไหลขึ้นนะ เห็นไหมเมื่อกี้ 30 60 100 กว่า อันนี้ขึ้นไป 200 แล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการตีบวก artifact แน่นอนครับ ท่านผู้ชมอยากยิงเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย มันก็ทำได้ในอนาคต ถ้าเกิดว่าเราหาของได้ครบและตีบวกมันไปสูงๆแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูพวกนักเวทบ้างกันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดนักเวทอยากโจมตีให้แรงใส่ของยังไง ก็ใส่เหมือนในตัวเมื่อกี้แหละครับ คือเพิ่มพลังโจมตี อันนั้นพูดจริงๆครับ คือเวลานักเวทโจมตีออกไปเนี่ยเขาคำนวณจากพลังโจมตีครับ แรงไม่แรงอยู่ที่พลังโจมตี แต่ถ้าเกิดว่าเราเน้นที่จะทำการ combo ธาตุบ่อยๆ เช่นอยากให้เกิด overload อยากให้เกิดแบบแช่แข็งหรืออะไรก็แล้วแต่ละลงละลายที่มันมี damage เกิดขึ้นจากการ combo กันระหว่าง2ธาตุเนี่ย เราจะไปเพิ่มค่าความชำนาญธาตุครับ เราลองดูรายละเอียด artifact เขาจะมีบอกความชำนาญธาตุอยู่เห็นไหมครับ ความชำนาญธาตุสูง ความชำนาญธาตุยิ่งสูงเท่าใดพลังของธาตุก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ความเสียหายที่เกิดจากการระเหยและละลายจะเพิ่มขึ้น 60% ความเสียหายที่เกิดจากการ overload นำไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้า น้ำแข็งแตกและกระจายเพิ่มขึ้น 145% เกาะเศษเสี้ยวที่เกิดจากปฏิกิริยาตกผลึกจะดูดซับความเสียหายได้สูงขึ้น 96% เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเลยนะครับ อันนี้คือผมใส่เซตที่มันบวกความชำนาญธาตุเยอะๆนะ กับบวกความเสียหายพวกไฟฟ้านะครับ เห็นไหมก็ 3 อันนี้นะ เพราะ 2 อันแรกมันจะไม่มี option อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราดู damage นะครับ เนื่องจากต้องการ combo ธาตุนะครับ ก็ต้องให้มีการเปียกชุ่มหรือว่าอย่างอื่นไปก่อนนะครับ โจมตีใส่ปุ๊บท่านผู้ชมจะเห็น2 damage นะครับ ก็คือ damage 1,900ที่ขึ้นทีหลัง อันนั้นคือเกิดจากการชาร์จไฟฟ้านะครับดูใหม่ ถ้าผมโจมตีธรรมดา 300 กว่าเนี่ย200 ด้วยซ้ำเห็นไหมครับ มันขึ้น 200 กว่าแล้วก็ 1,900 1,900 นี่ก็คือเป็นผลพวงของชาร์จไฟฟ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นค่าความชำนาญธาตุเนี่ยทำให้ไอตัวเนี้ยแรงขึ้นกว่าเดิมมากครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน อาร์ติแฟกต์ นะครับ เอาแค่อันเดียวพอมงกุฎนะครับ ก็จะทำให้ค่าความชำนาญธาตุผมหายไปเป็นร้อยเลยนะ แต่ว่าได้พลังโจมตีเพิ่มเข้ามา 20% นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่า damage จะต่างกันขนาดไหน มาสู้กับศัตรูกลุ่มเดิมนะครับ ป้ายน้ำไปก่อนครับผม ยิงดูดีๆนะฮะ ดูดีๆนะฮะ 422 กับ 1,566 เห็นไหมครับว่าผมโจมตีแรงขึ้น เมื่อกี้ 200-300 กลายเป็น 400 แต่ค่าความชำนาญธาตุผมน้อยลง ก็ทำให้การ combo ธาตุมันน้อยลงตามไปด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเคลียร์นะครับ อยากตีธรรมดาแรงเพิ่มโจมตีเหมือนสาย DPS อยากจะ combo ธาตุแรงๆ ก็เพิ่มค่าความชำนาญธาตุครับผม ส่วนเซตที่แนะนำนะครับก็คือจะเป็นเซต Instructor เนี่ยแหละครับ เพราะว่าเพิ่มค่าความชำนาญธาตุให้เราเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือสายนักเวทที่เน้นการทำ combo ธาตุเป็นหลักนะ ส่วนสายอื่นๆ อย่างเฉพาะทางเช่นบาบาร่าอะไรแบบนี้บาบาร่านี่จะ heal แรงตาม HP ของตัวเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไปใส่ของที่เพิ่ม Max HP เพื่อให้บาบาร่า heal แรงขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจำคำที่ผมพูดไว้ เอาตัวนั้นไปทำอะไร ก็ให้ใส่ของให้มันส่งเสริมกับสิ่งนั้นครับ อันดับถัดมาครับเรื่องของกลุ่มดาวนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นได้แบบก้าวกระโดดเลยนะครับ การจะอัปเกรดกลุ่มดาวได้ ท่านผู้ชมจะต้องเปิดกายปองซ้ำฟังไม่ผิดนะครับ เปิดกายปองได้ตัวละครนั้นซ้ำครับ และเขาจะได้ไอเทมมาเพื่อทำการอัพขั้นของดวงดาวนั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยเมื่อเราอัพขั้นปั๊บจะได้ Passive Ability เพิ่มขึ้น 1 อย่าง อย่างดูอย่างบาบาร่าดิ ฟื้นฟูพลังงานธาตุ1หน่วยในทุกๆ 10 วิ อันที่ 2 ระยะเวลา cooldown ของ skill ลดลง 15% และก็ถ้าเกิดว่า skill นั้นยังอยู่เนี่ยจะได้รับโบนัสความเสียหายน้ำเพิ่มอีก 15% เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเรายิ่งเปิดกระป๋องได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นเพราะมี Passive Ability เยอะนั่นเองครับ สำหรับตัวละครหลักทำยังไงล่ะ เปิดกายปองไม่ได้ง่ายๆครับผมเล่นไปตามเนื้อเรื่องครับ จะได้มาจำนวนหนึ่ง และเราก็ต้องไปทำการซื้อตามเมืองครับผมที่เป็น NPC รูปเพชรแบบนี้นะครับ คุยเลยครับ จะมีให้เราซื้อเพิ่มเติมนะครับ นี่คือเมืองแห่งสายลมใช่ไหมครับ ก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้เห็นไหม แต่ละเมืองมันก็จะมีให้ซื้อไม่เท่ากัน ถ้าเกิดเป็นเมืองของธาตุลมเนี่ย มันจะได้จากใน quest หลักเยอะ มันเลยซื้อได้น้อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองของหินนะครับ เมืองของหินน่ะ มันจะได้จาก quest หลักน้อยอยู่ แต่ว่ามันสามารถซื้อได้เยอะ อ่ะ เดี๋ยวลอง warp ไปดูกันละกัน อันนี้เมืองแห่งสายลมเนี่ย มันซื้อได้แค่อันเดียวใช่ไหม เดี๋ยว warp ไปเมืองหินก่อนนะครับ warp ไปที่นี่แหละ กิลด์นักผจญภัย เดี๋ยวไปเดินหาเอา เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดู minimap เป็นหลักนะ ถ้าเกิดหาไม่เจอนะครับ ดูสัญลักษณ์เนาะ ก็คือเป็นรูปเพชรนะครับ แล้วลองดูซิที่นี่ซื้อได้กี่อันเอ่ย ก็จะเห็นว่าที่นี่ซื้อได้ทั้งหมด 4 อันนะครับ พอดีผมซื้อไปเรียบร้อยแล้วไง และเดี๋ยวท่านผู้ชมคงสงสัยต่ออีกว่า แล้วพวกเงินสกุลต่างๆเนี่ยได้มาจากไหนใช่ไหมครับ ผมจะบอกว่าท่านผู้ชมประจนภัยไปเรื่อยๆ มันได้ง่ายมากครับ เปิดกล่องก็ได้อะไรก็ได้ คือมันได้ง่ายจริงๆอะแทบจะแบบไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากเลยนะครับสำหรับเงินที่เป็นสกุลแบบนี้ครับ คำถามสืบเนื่องที่พบบ่อยมากครับพระเอกเนี่ยเปลี่ยนเป็นธาตุดินแล้วจะกลับมาเป็นธาตุลมได้ยังไงนะครับก็ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอเสาแบบนี้ใช่ไหมครับที่เราเอาของมาสักการะบูชาที่เสานั่นแหละถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่ที่เมืองลมนะครับเราต้องบังคับพระเอกนะครับมันจะมีคำสั่งขึ้นมาครับให้ประสานกับธาตุลมเห็นไหมครับอันนี้คือการเปลี่ยนธาตุนั่นเองเช่นเดียวกันถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนเป็นธาตุลมนะครับแล้วอยากจะกลับไปเป็นธาตุดินทำอย่างไรเหมือนกันเลยครับหลักการเดียวกันแค่ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องวาร์ปไปยังรูปปั้นที่เป็นเสาของธาตุดินเสาไหนก็ได้นะครับและเราก็ต้องเลือกบังคับตัวพระเอกนะครับสองเงื่อนไขนี้เท่านั้นนะครับมันถึงจะมีคำสั่งให้เราผสานกับธาตุนั้นๆนั่นเองแต่อันนี้ผมลืมเปลี่ยนธาตุลมมาฟังเอาก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะถ้าเกิดเป็นธาตุลมอ่ะเรามาคุยที่เสาดินมันก็จะมีขึ้นมาครับว่าให้ประสานกับธาตุดินเนาะ อันดับต่อไปพรสวรรค์ครับผมพรสวรรค์เนี่ยก็คือ skill ของเรานั่นแหละใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น Active หรือ Passive Skill นะครับเราสามารถเลื่อนขั้นให้กับพรสวรรค์ของเราได้โจมตีปกติก็เพิ่มได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียดครับแล้วก็ด้านซ้ายล่างเพิ่มเลเวล เห็นไหมครับเขาก็จะใช้ไอเทมพวกนี้ซึ่ง drop ตาม dungeon แล้วก็ตามภารกิจต่างๆที่เราไปทำนั่นเองท่านผู้ชมก็ลองมาพิจารณาดู skill นี้ใช้โคตรบ่อยเลยเราก็มาอัปเกรด skill ตรงนี้ได้นะครับอันนี้หลายคนพลาดไม่ยอมมาอัพนะครับทำให้แบบเอ้ยทำไมยิงไม่แรงทำไม skill ไม่แรงเหมือนชาวบ้านเขาอย่าลืมมาอัพตรงนี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็พูดเกี่ยวกับการอัปเกรดเยอะแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนมองข้ามครับก็คือการ craft ของนั่นเองครับก็คือมาที่ Alchemist นะครับ เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ครับมันจะเปิดขึ้นมาครับคือตอนที่เราไปสู้ monster มาเนี่ยเราจะได้วัตถุดิบจำนวนมากแต่วัตถุดิบส่วนใหญ่มันเป็นวัตถุดิบระดับต่ำไงแล้วพอเราเล่นไปไกลๆแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้วัตถุดิบระดับที่มันสูงขึ้นแล้วเราทำไงล่ะหนึ่งในนั้นก็คือการ craft นั่นเองครับท่านผู้ชมสามารถเอาวัตถุดิบระดับต่ำเนี่ยมาหลอมรวมนะครับให้กลายเป็นวัตถุดิบที่มันมีระดับสูงขึ้นได้แต่มันย้อนกลับไม่ได้นะครับก็คือสมมติผมจะเอาสีน้ำเงินกลายเป็นสีเขียวแบบนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออีกเทคนิคหนึ่งนะอย่างเช่นโอ้โหเขาให้หาไอเนี่ยโคตรเยอะเลยแต่ว่าเราไปลง dungeon มาเนี่ยแล้วไม่ได้สักที เราก็เอาของที่มันขั้นต่ำกว่าเนี่ยมาอัปเกรดได้นะครับ และก็บางรายการเนี่ยมันจะมีตัวละครที่มีผล buff ทำให้เราสร้างแล้วได้ของสิ่งนั้นมากขึ้น อย่าลืมเปลี่ยนตัวละครด้วยนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนตัวละคร ถึงแม้ว่าจะเป็น 10% แต่ว่าถ้าเกิดได้รับผลผลิต 2 เท่า อันนี้ยิ้มเหมือนกันนะ ถ้ามันติดขึ้นมาเนี่ย สิ่งสุดท้ายที่จะทำให้ท่านผู้ชมเก่งขึ้นได้เนี่ยก็คือจะมีเรื่องของการสั่นพ้องของธาตุด้วยนะครับ อันนี้เคยรีวิวไปหลายครั้งกันแล้วล่ะ ถ้าเกิดอยากตีแรงเนี่ยให้เอาไฟเข้ามา 2 ตัว มันจะตีแรงขึ้น 25% ทั้งปาร์ตี้นะครับ หรือถ้าเกิดเราใช้ skill บ่อยอยากจะได้ ulti เต็มเร็วๆ เอาไฟฟ้าเข้ามา 2 ตัวครับ จะได้รับพวกอนุธาตุและอนุวิญญาณทั้งหลายแหล่นั่นแหละ มันจะได้แบบบ่อยขึ้นทำให้เราใช้ ulti ได้เร็วขึ้นนั่นเอง หรือถ้าเกิดอยากจะฮิวแรงขึ้นนะครับ ก็นี่เลยน้ำ2ตัวครับผมฮิวแรงขึ้น 30% หรือถ้าเกิดเราแบบว่าเฮ้ยเราจะออกเน้นแบบสำรวจ ไปบินไปนู่นไปนั่นไปนี่ใช้พลังงานเยอะๆ ติดลมไว้ 2 ตัวเลยครับ ได้ลดการใช้พลังกาย 15% เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 10% ลดเวลา cooldown skill ลงอีก 5% เห็นไหมครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยต้องมาพิจารณาด้วย เราจัดทีมในดวงใจมาแล้วบางทีอาจจะไม่ได้ของอะไรพวกนี้ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเทคนิคทั้งหมดที่ผมนำมานำเสนอให้นะครับ ก็รวมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่เพื่อนๆถามกันมาเยอะสรุปลงเป็นในคลิปเดียวนะครับ ถ้าเกิดอยากรู้เกี่ยวกับแต่ละตัวละครเนี่ยผมมีการทำรีวิวอยู่แล้วนะครับทยอยทำทีละตัวทีละตัวทีละตัวเนาะก็ตอนนี้ก็ทำไป 4-5 ตัวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำมาเพิ่มแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันละกันนะครับ